จริงหุนหิดจริงเออมาหน่อยไวย้มาไปเออเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่าให้หุดนหิดอย่าให้ต้องหุดนหีดอย่าให้ต้องหุ่นหิดสามหมื่นไป โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสิบิดาสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆทุกท่านกนันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยูนน่ในเกมหนูนำโชว์นะผมวันนี้เรามาดูตารางใจากันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่าจะฮเฮล์ขนาดไหนนะผมไปไม่ห่ะไม่เอยมามาห้าแบบเออมันต้องอย่างนี้มันต้องมาอย่างนี้ห้าร้อยโอเค เไอเงินออกไม่ออกเหรอออไม่ใช่นะหวั่นหนูว่าวายตกใจแล้วเกมนี้มันไม่มีวายนี่หว่าไอมีดิอา้าวคุณละเมออะไรเนี่ยคุณละเมอจับได้เลทุกคนไม่ไหวละเทโบไปเลยโอ้เทโบกดไปกี่ทีก็จะเจอเนี่ยเออโดดไปไม่โดดนี่ไงวายนี่ไงวายกูมาละ วายกูมาละมาแล้ววายหกสิบโอเคเธออยาเบ็ดไปไปครับผมสิบทีไปงั้นสิบทีไปเธอบโบไม่โดดอีกโดนหน่อยก็ได้มั้งหนูเออเออต็มแผงเต็มแผงสามพัน โอ้โหหน,หนูหนูหนูนวดหน่อยเบรคทิไปโดดไปมันไหนไหม่โดดโอ้โหโอ้โหแต่ละดอกเออมันต้องมาหน่อยหนึ่งพันโอเคไปต่อยสิบทีไปฮึบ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 ,ฮบ,ฮบอื้อหอ วิ่ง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 อ่ะวิ่งอ่ะฮึบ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 อืไม่ออกอีกอืมฮึไม่ออกอืมฮึไม่ออกเลยไม่ออกใครเลยคือไม่ไหวแล้วนะคือเป็ดเป็ดเป็ดร้อยแล้วนะโดนไม่โดนอีกอ่ะสิบทีไปหุ่นยีละสิบทีไป สิบทีไปเบรสามร้อยไปสิบทีไปเฮ้ยหุ่นีิดละจริง,งญหญุ่นหิดจริงเออมาหน่อยเว้ยมาไปเออเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่าให้งุดหงิดอย่าให้ต้องงุดหงิดอย่าให้ต้องงุดหงิดสามหมื่นไปเอเออย่าให้ต้องงุดหงิดอย่าให้ต้องงุดหงิดเข้าใจเปล่าออสตาร์ทปีสามหมื่น ก็ไม่โดดไม่โดดไม่เป็นไรรับเต็มก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับติก<ด>ให้ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปติ้งอยู่กุดบายครับผมสองหมืน่นเอ้ยสี่หมืน่น